สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมานำเสนอ 8 ข้อดีของการจดทะเบียนบริษัทในประเทศอังกฤษกันค่ะ ก่อนเริ่มนะคะขอเป็นกำลังใจกดไลค์แฟนเพจ 012 Thailand แล้วก็ Subscribe นะคะ 012 Thailand ใน YouTube ด้วยค่ะสำหรับการจดทะเบียนบริษัทในประเทศอังกฤษนะคะ เราได้รวบรวมข้อดีมาให้ถึง 8 ข้อด้วยกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ 1 นะคะคือรายได้ชัดเจน ถ้าเราจดทะเบียนในรูปแบบบริษัทแล้ว เราสามารถที่จะให้คนในครอบครัวนะคะ มาเป็นหุ้นส่วนในบริษัทได้ ซึ่งประโยชน์ข้อนี้ก็คือทำให้เราสามารถที่จะแยกผลประกอบการออกมาได้ชัดเจน และลดภาษีส่วนบุคคลได้อีกด้วยค่ะ ข้อ 2 นะคะคือข้อดีในเรื่องของภาษีค่ะ เราสามารถที่จะขอลดหย่อนภาษีได้ตามกฎหมายนะคะ ซึ่งแตกต่างกับ Sole Trader ค่ะ ข้อ 3 นะคะในเรื่องของความเป็นมืออาชีพ ในการทำธุรกิจเราอาจจะต้องเจรจาต่อรองการทำธุรกิจ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทรายใหญ่นะคะ เขาก็จะให้ความเชื่อถือกับบริษัทในรูปแบบจดทะเบียนมากกว่า Sole Trader ค่ะ และบางบริษัทนะคะจะลงทุนหรือว่าร่วมมือทางธุรกิจเนี่ยกับบริษัทที่จดทะเบียนเท่านั้นค่ะ ข้อ 4 นะคะคือการหาเงินลงทุนค่ะ ซึ่งบริษัทจดทะเบียนนะคะ ง่ายต่อการหาแหล่งเงินทุนมากกว่า Sole Trader ค่ะ เพราะว่าบริษัทนะคะมีอำนาจต่อรองมากกว่า และก็ได้รับความเชื่อถือวางใจจากผู้ร่วมลงทุนด้วยค่ะ ข้อ 5 นะคะคือชื่อบริษัท ในกรณีที่เราเป็น Sole Trader เนี่ย คนอื่นสามารถที่จะใช้ชื่อบริษัทของเราไปทำธุรกิจได้ และอาจจะทำให้บริษัทของเราหรือว่าชื่อเสียงของบริษัทเราเสียหาย กรณีนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยค่ะ ซึ่งแตกต่างจากการจดทะเบียนบริษัทนะคะ เพราะในกรณีนี้เนี่ยชื่อบริษัทของคุณเนี่ยจะไม่สามารถใช้ซ้ำกับคนอื่นได้ และชื่อนี้นะคะจะได้รับความคุ้มครองจากทางกฎหมาย เพื่อไม่ให้ใครนำชื่อไปใช้หรือว่าแอบอ้างในทางที่ไม่ดีด้วยค่ะ ข้อ 6 นะคะคือเรื่องของหุ้นส่วนค่ะ บริษัทนะคะสามารถที่จะแบ่งหุ้นเป็นหลาย ๆ ส่วนได้ไม่จำกัด สามารถที่จะขายหุ้นหรือว่าโอนหุ้นให้กับนักลงทุนคนอื่นได้ค่ะ ข้อ 7 นะคะคือในเรื่องของเงินบำนาญ บริษัทจำกัดนะคะสามารถระดมเงินบำนาญของพนักงาน ให้เป็นค่าใช้จ่ายทางธุรกิจที่ถูกกฎหมาย ซึ่งหมายความว่าการจ่ายเงินบำนาญนะคะ สามารถที่จะทำได้ก่อนหักภาษี ซึ่งเป็นข้อดีมากเลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 8 แผนที่มีประสิทธิภาพ เมื่อหุ้นส่วนในบริษัทนะคะ ต้องการที่จะขายหุ้นให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ตาย เกษียณ สามารถทำได้อย่างง่ายดายโดยการโอนหุ้นต่อให้กับผู้อื่นค่ะ ซึ่งในกรณีปกติเนี่ยจะไม่สามารถทำได้ ถ้าเกิดเป็นในกรณีที่ไม่ใช่บริษัทจดทะเบียนนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็คือข้อมูลที่เรานำมาแบ่งปันวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจในประเทศอังกฤษทำบัญชีจดทะเบียนบริษัท กู้เงินซื้อบ้าน สามารถที่จะติดต่อเข้ามาพูดคุยปรึกษากับ 012 Thailand ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook 012 Thailand Line นะคะ 012thth หรือว่าโทรมาก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ